สวัสดีครับผม ตอนนี้ถึงวัดตุ้งปูนแล้วนะครับผมอ๋ออันนี้วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นกำลังนั่งตั้งวงกันนะ <laughs> โอ้ย
มาหนึ่งแม่ป่ะโลกมาตกใช่ไหม
กินน้ำกัดนะครับเลย
โป๊ะไปลงมา
แห้งงามๆกับปลาเลอะ
เออ
เงี่ยวพอตอนนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกล่องไปตั้ง
อ้าวไอ้หลอกไอ้หลอก
ตั้งร้านนะครับผม
ตกคือกูแม่เจ้าไอ้หลอก
อันนี้เป็นกำแต่เปิด
โอ้แต่มันตกได้ไม่ถามมันแหละ
เสียงมันยังมาแปลกแปลกแปลกอ่ะ
เออ อ๋อ
นะครับผม
ที่ก็เรียกว่าซอยเจ้าไว้ว่าสีโมงซอยใบโมงไปเลยหรอ
อันนี้ซอคณะลูกแม่ปิงเนาะ
เออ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 
นี่พ่ออีแม่กับมาพ่อกัน
ธรรมดามาเฝ้านี่ก่อนเพื่อมันเกยเปิดนี่กัน
ก็มีอยู่พ่อง
เนี่ยกัดมาอยู่บ้านนี้แล้วเนาะ
ยังไง อ่ามาแน่มาแน่อ่ะเอาแถมหนึ่งรอบ
เอา สุมาควตานเนาะ
ฮะ
สุมาควตาน
อันก่อน
ในแม่เนาะ
อืมเอาเอาไอ้ที่คือว่าเราแฟนพ้นนักปัจจังว่า
ไป โอ้เอาแม่ว่ามันก็เนาะ
เออประเดี๋ยวนี้มัน
ช่วยกันว่า
มันมันอันเขาจะมาได้ซองเอออ่ะกินติ๊กติ๊กนี่ยังไม่ยั้งมาให้พวกกันประเด็นอ่ะ
ยอม ยอมแม่ก็ไปคนละคนบ้านเดียวกันหมดนะ
มาถ้าซอนี่ก็จะเป็นอีแม่เนาะเห็นไหมยิงหุ่มซอกันเนาะผมนี่หุ่มซอตลกย้ายอุทัยอะเนาะซอนี่ ผมฟังแล้วผมก็หลับวัดตู้ปูนี่ลมเย็นนะครับผมแงมขนาดนี้หอบพญานาคแงมนะฮะอันนี้ทางขึ้นวัดตังหลังนะครับผมตังแน่มีปุ้น
นะครับวันไรหูครับเด้อ
อันนี้พระธาตุเนาะองค์พระธาตุโอ้งามนะครับผมไหว้สาครับผมสาธุอันนี้วิหารนะครับผมอันผู้รุโบสถเนาะฮ่าฮ่าม่วนใจเข้าวัดเข้าแวแล้ว <laughs> ม่วนอกม่วนใจนะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าเหมาะนะครับผมอันนี้พระธาตุงามนะครับผมอ่าได้ส่งน้ำพระธาตุหน่อยนะครับผมเออน้ำมันมีตำนานสาธุยอด YouTube ลูกปังๆกันเนอะอ๋อต้องไปปูแจปุ้นมาส่งนะครับผมเดี๋ยวก่อนเนาะไปขายครัวก่อนอันนี้เดี๋ยวไปถ่ายให้รับชมบริเวณบนวัดก่อนนะครับผมเนี่ยครับปูแจเนี่ยครับผมชุดแซวแบบน้ำปูแจดอกไม้อย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวก่อนเนาะผมไปตั้งครัวก่อนนะเดี๋ยวว่างแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมานี่มาถ่ายให้รับชมกันคร่าวๆก่อนครับผมนี่ก็จะเป็นต้นเดี๋ยวเพิ่งจะแห่กันอยู่นะครับผมเนี่ยก็อ่าอันนี้เป็นวิหารวัดทุ่งปูนนะครับผมนี่วิหารหลวงนะเพราะวิหารหลวงอันนี้อุโบสถนะครับผมอุโบสถของงามนะครับ อ่า นิ่มๆสีเสงก็มาเลี้ยงน้ำขอสัก โอ้เป็นแพ็ค อ่านี่นะครับผมอันนี้ พ่อเพื่อแห่กองแห่กองเดี๋ยวเพื่อจะแห่ต้นเงิน ขบวนแห่ก็เข้าวัดเข้าแวแห่งกรรมเลยเนาะตอนนี้กำลังตั้งต้นกันอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูบนวิหารเนี่ยหน่อยนะครับผม น้ำมาแก้ไปขวดเดี๋ยวเอาไปแพ็คเลยอยากกินน้ำขี้ค้านเตะมาหลายรอบเลย อ่านี่นะครับไข่มาตานก่อนมาครับศีลห้าปอนบนวัดนี่นะครับผมสาธุไหว้สาครับผม สาธุอ่าผมถ่ายให้รับชมตัวเองอ่ะเนาะ นี่บริเวณภายในพระวิหารหลวงสวยงามขนาดนะครับผม สาธุนะครับผมไป อันนี้เป็นห้องว่า ของยักษ์นะครับผมนะ อ้าววันนี้ดิใส่เกือบสีแดงก่อนนะครับผม ซึ่งมาเหมือนขายนะครับผม ขายมาลักปัดตือมาได้นะครับผม มีแค่สีขาวสีดำของผมสีแดงนะ มาเหมือนขายดิ <laughs> ขอน้ำสักลังเนอะนี่สีเสงที่ค้าเตรียมมาหลายรอบ ผมกินน้ำดีนะครับผม คือว่าแม่นะครับผมเนี่ยน้ำดื่มฟรีเหรอ ไปเป็นแพ็คไปเลย ขวดมันน้อยเดี๋ยวกินเสี่ยงเดี๋ยวก็เมาแหม เดี๋ยวหมูกองมาขอกับปั่นเขาไปพ่อง อ่ะอันนี้ลงมาตัง แน่วัดแต่ผมมาลงนี่จะนะครับผมเดี๋ยวผมไปลง ตะแคงวัดปุ่น อ่ะ นะครับผมอันนี้บันไดพญานาคหน้าวัด ผมลงไปนี่ผมไปตั้งร้านอยู่ตัวปุ้นนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะ มีมีแม่ป้าตือเอาน้ำกาแฟกาแฟอย่ามาเลี้ยงกันนี่นะ นะครับกล่องมีตะปูนเนาะ เดี๋ยวก็มาทางรับชมเนาะ ไปไปทางเพก่อน ทางข้างวัดหน้าวัดให้ก่อน ม่วนงานสันเล้านะครับผมงานวัดงานแวนะผมนึงสอบ ม่วนดีนะครับเนาะ มีตึงเปิด แบบแห่แบบเปิดแบบแห่สดๆอ่ะ ปาลงบันไดพญานาคแก่กรรมนะครับผม ลงบันไดพญานาคลวดลงกลางโต้งไปเลยนะครับ <laughs> อ่า ไป โอ้พญานาคสองตัวนี้ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับผม ตัวสีเขียวชื่อว่าพญานาค อะไรอย่างก็จุลินก็ว่าอย่างสักอย่างนะจับชื่อมาได้นะ <laughs> บรรยายไปเรื่อยละ โอ้นะครับผมดูนะครับ ตัวใหญ่ยาวนะครับผม เนาะ นี่ตัวสีเขียวอันนี้ตัวสีแดงนะครับผม สีลุ้งเนาะนี่เป็นห้องตัวสีลุ้งเนาะงามขนาด โอ้ผมนี่ถึงชอบนะครับผมองค์พญานาคนี่ งามนะครับผมคนปั้นก็เก่งงาม สวยงามขนาดนะครับ อ๋อ ตัวยาวนะครับผม เลยขึ้นไปจนถึงปะ นะครับ เลยขึ้นไปจนถึงปะ นะ พระได งามนะครับผม นี่แม่ขายเป็นตองเป็นตอง <laughs> อ่าลืมถ่ายป้ายวัดนะครับผมวัดตุ้งปูนนะครับผม เลขที่แปดสิบหกใครอยากไปซื้อหวยก็ได้นะครับผมแปดหกหกแปดหมู่ที่สิบตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมอ่า แปดหกหกแปดก็น่าจะไปลืมอันนี้กลางโต้งบรรยากาศสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายบอกไฟให้รับชมสักหน่อยพอดีมันมีบอกไฟจรวดหรือว่าบอกไฟสลิงนะ <laughs> อันนี้ไอ้แบบอันนี้ ไอ้แบบเสื้อเทานี้ลูกค้าประจำนั่น คือสองนะไงลูกค้าผม เดี๋ยวกันนะครับผมจะให้ดู รับชมบอกไฟกันหน่อยนะ มีบอกไฟสลิงเลยนะครับผมปีนี้เป็นเอาบรรยากาศตรงกลางโต้งเลยนะ เหมาะนะครับผม กองยังมาแข่งซะนะครับผมกำลังมาก่อนเอาละครับ บอกไฟเริ่มจุดละ อ่า ขึ้นไปพุ่นละ ควันมุงมุงมุงบอกไฟสลิง เลยไปเห็นนะ ละ ละ ที่ฟอสเดนมาเพ่ๆนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูกันนะครับ เดี๋ยวผม
บอกว่าให้ยังไงยังบอก
ไปถ่ายให้รับชมใกล้ๆหน่อย เนี่ยฮะ ชัดๆ หนักนะครับเอาวางไว้ก่อนน้ำกิน <laughs> ติวไปตัวถ่ายไปตัวหนัก นะครับนี่กองเชียร์จะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เกาไม้สักเนี่ยเกาต้นนะเนี่ยเอาต้นขี้เหล็กต้นไม้สักต้นอะไรอย่างพวกนี้เย็นหน่อยเอาละครับผม ดูนะครับว่าจะได้กี่คะแนนนี่เป็นของบอกไฟสลิงหรือว่าบอกไฟจรวดเนาะ เพราะมันวิ่งไปตามสลิงนะครับผม จุดแล้วครับ น่ารัก มาแล้วครับผมลอยมาแล้ว นี่อันนี้อ่อน แต่ก็ได้คะแนนนะครับผม มีคะแนนอยู่นะ แปดสิบเก้านะครับผมเพิ่นเอิญมาละ อ่ามันก็จะไหลลงมาเนาะ อ่าบางคนบ่เคยหันบางคนบ่รู้จักนะ อ่า เนี่ยแล้วก็เอาไปใส่นะครับผม ไปใส่ใส่ใหม่ก็เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ รถผมจอดไว้เนี่ย ตื่นมาเตอร์ไข่ คนจริงว่าจะจอดในอะเขากลัวกลัวจอดยากนะ จะถ่ายให้รับชมนะกำลังจุดแม้ละ นี่นะครับผมกรรมการก็ผู้รับชมอยู่ตรงนี้นะ กองยังมาแข่งแล้วนะครับผมกำลังซ้อมกันอยู่ปุ้งปุ้งปังปังอะ ยังมาเริ่มแข่งเด้ ร้านผมก็ยังมาได้ตั้งเนี่ยเดี๋ยวก็ตั้งเพราะคนซื้อกับตึงมาซื้อตะไดเตี้ย มาดูบอกไฟสลิงหรือคนที่นี่เป็นห้องบอกไฟสลิงถ้าพ่องกับห้องบอกไฟจรวดเพราะมันเหมือนจรวดปุ่งขึ้นมานะครับผมแล้ว เนี่ยครับ พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับก็ เออ มาได้สักคะแนนนะครับผมขึ้นมามาถึงดวงดาวนะคะแนนมีโบนไหม คะแนนดวงดาวมีโบนไหมถ้าเลยร้อยคะแนนไปขึ้นไปก็เป็นศูนย์คะแนนนะฮะ พอกองเชียร์กับเขาเดียวเบียดกับแซวคะแนนมามาถึงสักกลางเลย <laughs> เออ เดียวกันเนี่ย จูดแหมบอกละจูดแหมบอกละ เดี๋ยวจูดแหมบอกก่อนเดี๋ยวไปยี่วก่อน ยี่วอย่างให้เรียบร้อย <laughs> ถ่ายไปตัวยี่วไปตัวนะแต่บัตรถ่ายยี่วไม่พอนะ <laughs> เอาแล้วมาแล้วโอ้อันนี้ปุ่งแหงหน่อยนะครับผมมาละ อ่าไปแล้วครับผม เท่าไหร่ เอา เก้าสิบเก้านะครับผมเรียบร้อยนะ อ่อนไปหน่อย เหมือนเครื่องบินนั่นแหละ มันเป็นเครื่องบินเล็กเนาะแล้วเปิดก็เอาบอกไฟไอ้แป๊บซิลอนเข้าไปใส่ ห้องผิดห้องถูกนี่ได้ก็สมแม่แต่นะครับผม เนี่ยป้ายคะแนนจะมีตรงนี้นะครับผม นะครับมันก็จะไหลขึ้นมาตามเนี่ยป้ายคะแนนมินี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับผม นี่เหมือนจะเป็นกล้วยหอมด้วยนะครับ มันปลูกที่กลางต้ง กลางต้งนี่หมองเพื่อจะปลูกอย่างน่าจะปลูกแนนะครับ <laughs> บรรยากาศมันคือเหมาะนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ไอ้แบลห้างกำลังจะใส่บอกไฟเข้าไปในจรวด นะครับผมฮะครับ กำลังจะใส่ บอกไฟเข้าไปในจรวดแล้วก็ทำการจุด ที่ไหนอ่ะ อ่า ลมเย็นสบายดีนะครับผม บรรยากาศตามท้องทุ่งท้องนาม่วนนะครับ เอาละครับจุดแล้วครับผม รอรับชมนะครับ กำลังขึ้นกำลังจะขึ้นมาแล้ว พอกันเอาคนเดียวนะ ผมมาแค่หันตาใดนะผมถ่ายนะ มันตะวันมันแยงมาพอดีนะครับ เออการ์ดไปเหรอ การ์ดก็คือสายนวลสายนวลจุดไม่ติดไม่เข้านะครับผม มันก็เลยกัดนะครับ <laughs> เออ ปวดแขนนะครับผมน้ำก็ดีหิ้วกระเป๋าแตงก็ดีหิ้วนี่ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนมือถ่ายก่อน เปลี่ยนข้างซ้ายถ่ายห้อง ใส่ใหม่นะครับผม <laughs> มันถึงหมดงานสันเล้าแต่แต่เนี่ย ร้านเหล้าก็มีพูดเนี่ย ปืนต้นไม้นะครับผมนั่นก็ร้านเหล้า แถวนี้ อยู่ห่มเย็นๆกันเนาะผมนะมายืนตากแดดให้บอกเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปตั้งร้านหน่อย เอาละครับจุดละครับ มาแล้วครับผม พุ่งขึ้นมาละอืม ขึ้นมาแล้วได้เท่าไหร่ เก้าสิบหกนะครับผม อ่าได้เก้าสิบหกนะครับ แล้วมันก็จะไหลลงมาเยอะนะ อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและติดตามครับผมไปตั้งร้านกันนะครับผม <laughs> จะไปอย่าลืมเอาน้ำไปกินด้วย เนี่ยกล่องเชียร์มีนะครับอยู่ในห้องกันนะนี่ ต้องเดือดร้อน โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะผมเดี๋ยวผมถ่ายกล่องให้รับชมต่อครับ สวัสดีครับผม